ไม่ค่อยส่งผลเท่าไหร่ไปโดนอะไรมาคะคุณ
<laughs> ก็ตอนนี้ช่วงนี้ผมก็ถ่ายหนังอยู่ครับชื่อ The Interest แล้วก็จริงๆในเรื่องมันก็มี คิวบูเยอะแหละอันนี้ก็แบบเจ็บตอนถ่ายคิวบูครับ
อืมตอนที่เจ็บนี่คือไปเจ็บข้อเท้า
ข้อเท้าครับข้อเท้าขวาครับเป็นเหมือนขาพลิก ตอนเหมือนเราจะต้องออกท่าทางแล้วมันเราทรงตัวไม่อยู่เองอะครับแล้วข้อเท้ามันก็เลยพลิกไป
กี่วัน
ไป
เพิ่งจะ2 วันที่แล้วครับ
แต่ก็ยังทำงานได้อยู่ใช่ไหมคะปกติ
ก็กระเพกกระเพกมานิดหน่อยครับ
แล้วได้ไปหาคุณหมอไหมคะไบร์ท
ยังไม่ได้ไปครับแต่ว่าด้วยคือตรงที่กองเขาก็จะมีเป็นพี่ๆพยาบาลที่คอย save เวลาที่มีอุบัติเหตุอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็เข้ามาดูอาการแล้วก็ให้คำแนะนำมาแล้ว
ตอนนี้มันเป็นไงอะบวมหรือมันอักเสบ
โอ้ยวันแรกบวมเป็นมะนาวเลยแบบผมวางเท้าสองข้างเหมือนคนละคนกันเลยครับแต่ว่าก็
ตอนนี้เหรอ
ตอนนี้ดีขึ้นครับคือวันแรกอะลงวันแรกลงน้ำหนักไม่ได้เลยแต่ตอนนี้ก็เริ่มที่จะแบบ กระเพกกระเพกมาได้แล้วครับ
ต้องใช้เวลาต้องใช้เวลานานแค่ไหนคะที่พยาบาลที่กองเขาบอกเนี่ยว่าแบบเราถึงจะกลับมาแบบ
ครับ โหนี่ไม่แน่ไม่เขาไม่ได้ลงลึกขนาดนั้นแต่เขาแค่บอกว่าแบบ24 ชั่วโมงแรกประคบเย็นนะแล้วหลังจากนั้นก็แบบแช่น้ำอุ่นอะไรเงี้ยแล้วก็คงจะต้องตามอาการไปไม่ใช้มันเยอะอะไรเงี้ยครับ
แต่ไม่ได้อันตรายอะไรใช่ไหม
น่าจะเป็นแค่แบบข้อเท้าพลิกเอ็นอักเสบอะไรนิดๆหน่อยๆครับ
เขาพลิก
ไม่ถึงขั้นต้องไปเอ็กซเรย์อะไรใช่ไหม
ไม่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 ครับโอเคอยู่ครับโอเคอยู่ครับ
เออ
แบบว่าแต่ช่วงนี้คุณก็คือเจอเรื่องเยอะแยะนะเรื่องอุบัติเหตุทางร่างกาย
ครับ เป็นสีสันของชีวิตครับผม
เป็นยังไงบ้างช่วงที่ผ่านมาเออก็เจอแบบดราม่าเยอะคนเข้าใจผิดเราเยอะในเรื่องเกี่ยวกับผู้จัดการเรา
ครับ อ๋อ โอ้ โอเคครับก็ คือถ้าเกิดให้พูดจริงๆความสัมพันธ์ของผมกับผู้จัดการก็เป็นเพื่อนร่วมงานกันเนี่ยแหละครับก็เป็นศิลปินกับผู้จัดการเนาะแล้วก็ในเรื่องที่คนเข้าใจผิดกันผมยืนยันได้เลยว่าไม่เป็นอย่างที่ทุกคนคิดแน่นอนครับ100%ครับ
เออเพราะว่าอย่างถ้าใครเห็นคือตอนที่เป็นผู้จัดการคนเก่า
ครับ
เราก็
ครับคือผมเป็นคนที่ไม่ว่าจะผู้จัดการหรือทีมงานไม่ว่าจะในธุรกิจส่วนตัวของผมเองหรือว่าทีมงานที่เราทำงานกันใน part บันเทิงเนี่ยครับผมไม่เคย เขาเรียกอะไรจะต้องมีระยะห่างว่าแบบเอ้ยฉันเป็นศิลปินนะคุณเป็นคนทำงานผมมองว่าทุกคนเป็นเพื่อนเป็นครอบครัวอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็สนิทกันอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการหรือว่าเป็นทีมงานส่วนไหนก็ตามครับ
แต่ก็เห็นมีการเปลี่ยนแปลง
ครับครับ
เห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลง
ไม่ได้เชิงเปลี่ยนผู้จัดการครับจริงๆคือตอนนี้ผมกำลังที่จะเหมือนก้าวเข้าสู่ เป็นช่วงใหม่ของชีวิตแล้วกันครับตอนนี้ผมกำลังจะออกมาทำบริษัทของตัวเองครับ
อืม
ซึ่งเป็นบริษัทที่ ทำเกี่ยวกับบันเทิงนี่แหละก็ทาง contact ที่ผมเปลี่ยนใน IG ก็จะเป็น contact จากทีมใหม่ของผมคือตอนนี้เราก็มีการเซตทีมขึ้นมาแล้วแล้วก็อย่างพี่แอมที่เห็นในIG ผมก็เป็นคนของทีมใหม่แล้วครับ
ก็คือจะ
จริงๆคือ อันนี้ก็คือไม่ต่อสัญญาช่องถูกไหมคะไบร์ท
ครับก็หมดสัญญาผมหมดสัญญากับทาง GMMTV แล้วตอนนี้ก็ได้ออกมากำลังจะได้ออกมาทำเองครับ
ตอนนี้ก็คือหมดแล้วหรือยังคะหรือยังไง
อีก2วันครับอีก2วันหมดแล้วครับก็จริงๆก็ต้องขอบคุณครับขอบคุณ GMMTV ครับขอบคุณพี่ถามากๆที่ คือถ้าไม่มี GMMTV ไม่มีพี่ถาก็คงไม่มีไบร์ทวชิรวิชญ์ในวันนี้แน่นอนครับก็ต้องขอบคุณที่ให้โอกาสให้ประสบการณ์ผมในตลอดและเวลา5ปีที่ผ่านมาเลยครับแต่หลังจากนี้ผมก็ตั้งใจที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปแล้วก็ทำผลงานดีๆมาให้ทุกคนได้ติดตามกันเหมือนเดิม
มันตัดสินใจนานไหมอะคะไบร์ทกว่าจะ
ครับ นานครับนานครับผมว่า มันเป็น มันเป็นก้าวใหญ่ของชีวิตเหมือนกันแต่ผมรู้สึกว่าในวัย 26 ปีผมเริ่มที่จะอยาก เหมือนขยับ step ไปนอกจากที่จะเป็นแค่ศิลปินผมอยากที่จะทำค่ายเป็นของตัวเอง
คือจริงๆคือมาเปิดบริษัทที่ทำค่าย
ครับ ทำค่ายเป็นเหมือน
ทำเป็นแบบไหน
artist management เนี่ยแหละครับแล้วเราก็ตั้งใจที่จะทำเป็นค่ายเพลงด้วยครับ
เออ อ๋อจะเป็นบอสอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
<laughs> เป็นท่านประธานเนี่ย
อยากเริ่มทำรู้สึกว่าที่เราได้เริ่มทำในช่วงเวลาที่เรายังเด็กยังมีไฟยังแบบมีเวลาอะไรครับผมรู้สึกว่ามันก็เป็นก้าวที่ดีในการที่จะทำในช่วงวัยนี้
อ้าวแต่แปลว่าไปก็ต้องหา นักแสดงหา
ครับก็
น้องๆเข้ามา
ผมว่าในช่วงแรกมันคือช่วงการเซตระบบโดยการ
อืม
มีผมเป
อ่า
เป็นเดียว
อ่า
็นศิลปินก่อนอะไรเงี้ยแต่ถ้าหลังจากนี้มันเริ่มที่จะลงตัวขึ้นอะไรขึ้นเราก็อยากที่จะเริ่มดูแลศิลปินคนอื่นๆด้วย
อ่
ครับ
อืม
า
เรียกว่าตอนนี้เป็นนักแสดงอิสระถ้าหลังวันที่ 21
ใช่ครับใช่ใช่เป็นอย่างนั้นครับ
ไม่ได้แบบว่าเอ้ยไปอยู่ยังไง
อ๋อไม่ครับจริงๆจริงๆก็จะมีเป็น artist management ของตัวเองแหละแล้วก็สามารถร่วมงานได้กับทุกๆคนทุกๆค่ายเลยครับ
อืม
จริงๆทางค่ายเขามีเสนอข้อเสนออะไรแบบให้เราอยู่ต่อไหมครับตอนแรก
ครับ อ๋อก็มีจริงๆมีคุยกันตลอดครับแต่ว่าด้วย เหมือนผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องทิศทางของตัวเองแล้วแต่มันคือเรื่องที่เราอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองด้วยมันก็เลยการออกมาทำตรงนี้มันเลยเป็นเหมือนเป็นก้าวใหม่มากกว่า
คือจริงๆเรียกว่ามองอนาคต
ใช่ครับจริงๆอันนี้คือเป็นโปรเจกต์ระยะยาวเลยคือเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าอยากจะทำไปแบบ นานๆเป็นสิ่งที่อยากเป็นธุรกิจอยู่กับตัวผมไปอะไรเงี้ยครับ
ขอถามถึงเรื่องเซ็ตแฟชั่นล่าสุดหน่อย
เซตไหน
อ่า
ซีเคค่ะ
CK เหรอ อ๋อครับ
ก็ไม่น่าถามนะว่ามีเซตไหน
เข้าวินคาค่ะ
ถ่ายหลายช่วงนี้ถ่าย
อ่า
อ่า
ลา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 
เรียกว่าทำเอาสาวๆกรี๊ดมาก
โอ้ครับ
ไม่จริงเหรอ
โชว์รูปไหมต้องโชว์รูปไหม
เดี๋ยวแบบไปให้พี่
เออ
insert เองหรือไปจะ insert ให้
พี่ insert ดีกว่าครับ
โอเคโอเคอ่ะ
ก็จริงๆถ่ายมาหลายเดือนแล้วเหมือนกันครับเป็นโปรเจกต์ลับที่แบบว่า รีบแบบเขาเรียกอะไรอ่ะเก็บเป็นความลับสุดๆคืออันนี้ต้องบินไปถ่ายที่เกาหลีเลยใช้กองเกาหลีอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบทุกคนก็เก็บความลับกันมากๆเพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่อยากให้ทุกคนแบบปล่อยแล้วทุกคนเซอร์ไพรส์จริงๆอะไรเงี้ยครับ
เออแต่คือคนค่อนข้างคือฮาเพราะโดยปกติไปก็ไม่ได้
ครับ
ถอดขนาดนี้นะ
ผมว่ามันก็เหมาะสมกับชิ้นงานเนี่ยครับผมรู้สึกว่า CK ก็เป็นแบรนด์ที่ เขาขายกางเกงในอะเนาะมันก็ต้องโชว์มันก็ตามสินค้าอะไรเงี้ยครับใช่
เขินไหม
ครับ
เขินไหมเวลาแบบว่าพอคนออกไปคนก็จะแบบ
ผมโอเคนะผมรู้สึกว่ามันอยู่ถูกที่ถูกทางครับผมรู้สึกว่ามันด้วยชิ้นงานด้วย mood and tone อะไรเงี้ยมันก็ไม่แปลกที่จะเป็นการถ่ายในสไตล์นี้ครับ
ส่วนตัวชอบไหมเซตเนี้ยที่ถ่าย
ชอบครับชอบมากๆครับจริงๆมีรูปที่ สวยๆอีกเต็มเลยที่แบบว่าเขาไม่ได้เลือกมาใช้เราก็แบบ
ที่ได้ยินมาว่ามีบางรูปที่ยิ่งกว่าที่ปล่อยออกมาอีกอะไรอย่างเงี้ยโชว์แบบให้เห็น สรีระมากกว่านี้อีก
ก็ประมาณผมว่าอยู่แถวๆนี้ครับอยู่แถวๆนี้ครับคือชีวิตนี้ผมคงอาจคงจะยังไม่ได้ถอดกางเกงยีนถ่ายอะไรขนาดนั้นครับคิดว่าน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละครับ
แต่โดยปกติ เราต้องฟิตหุ่นนะเพราะโดยปกติ เป็นคนออกกำลังกาย
ช่วงนั้นก็ต้องฟิตเยอะขึ้นครับคือเราพอเรารู้ว่าเราจะต้องมีโปรเจกต์นี้เราก็แบบใช้เวลาประมาณแบบ2 อาทิตย์เหมือนกันในการคุมอาหารในการออกกำลังกายให้ shape มันดีขึ้นสำหรับการถ่ายครั้งนี้ครับ
คือตอนนี้ยังคงสรีระเดิม
ด้วยครับด้วยครับผมว่าคือมันไม่ใช่แค่เรื่องของ
ไป
CK แต่ว่าผมมีหนังที่ถ่ายด้วยที่ต้องการหุ่นประมาณนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนเป็นแบบยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวไปเลยครับ
แต่ว่าจะได้เห็นอีกไหมคะหลังจาก CK แล้ว
รอติดตามครับ
หรือว่าจะโชว์ตรงนี้
ได้เหรอ
โอเคไหมคะโอเคนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ